ຄັກອີ່ຫຼີ ຄັກອີ່ຫຼີຕົວນີ້.
ສັບຕົວນີ້ກໍ ທ້ອງກະໄຫຼຈັບໄກ່ເນາະວ່າ.
ເມືອແກງເດ້ເນາະເຮີ້ຍ. ຖມ ຖມ ຖມ. ໝົດລົງນີ້ບໍ່? ຄລິບນີ້ກໍມາຕໍ່ EP 2 ເລີຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ເຮົາຊິເຮັດເປັນສອງ EP ມັນຍາວໂພດເນາະ ຄລິບນີ້ເນາະ. ແມ່ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແມ່ນແລ້ວ.
ຄລິບໄປຫາຄັ້ງດຽວ ແຕ່ເຮັດເປັນສອງ EP ເພື່ອຊິໄດ້ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນຈະຄລິບຈັ່ງບໍ່ຍາວເກີນເດ້. ຢ້ານທ່ານຜູ້ຊົມເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ຍາວກະດະກະດໍເນາະ ເບິ່ງບໍ່ສຸດ ບໍ່ນັ້ນ. ບາງເທື່ອກໍ ບາງທີກໍໂທລະສັບເຮົາມັນຍາວຫຼາຍ ຄລິບຍາວ ເຮົາມັນອັບໂຫຼດແລ້ວມັນຮ້ອນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນຮ້ອນຈົນມັນລະເບີດເດ້. ມີຫຼາຍປັດໄຈວ່າຊັ້ນຊະ ບໍ່ຈັກວ່າເງິນ ເຕີມເງິນເນັດນີ້ມັນກະ ຄລິບຍາວມັນກະໃຊ້ເງິນຫຼາຍ ແລ້ວໂທລະສັບມັນກໍຮ້ອນພ້ອມ ເພາະວ່າລະດັບຄັນ 30 ນາທີບໍ່ຂຶ້ນໄປນີ້ຖືວ່າບໍ່ຢາກໄຫວແລ້ວ ດຽວມັນລະເບີດ ມັນຮ້ອນໂທລະສັບ. ເອົາ ໄປຕໍ່ EP 2 ຕໍ່ເລີຍ ໝານ ໝານ. ໜໍ່ນາງດິນທ່ານຜູ້ຊົມ ທີ່ຂຸດໜໍ່ນາງດິນຢູ່ຕອນນີ້ ຫາວິທີຢູ່ ເພື່ອຊິຖາງເຂົ້າມາໄດ້ນະ.
ແຕ່ວ່ານ້ອຍບໍ່ເຮີ້ຍ
ໃຫຍ່ເນາະ ເຫັນແຕ່ປາຍມັນເນາະ.
ຄຸລີເອົາເລີຍ
ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ.
ສຽມມັນງ່າຍກວ່າສຽມ. ປ້າ ສອງໜໍ່ເດ້ພໍ່.
ຫື?
ສອງໜໍ່ເລີຍນະ.
ເອົາອອກມາໜໍ່ນີ້ກ່ອນ ສອງຢູ່ໃນຂ້າງບົນນັ້ນນະ.
ຢູ່ໃກ້ໆກັນນີ້ ນີ້ ເຮົາຊິໄປເອົາຂ້າງໃນກ່ອນ. ສອງນີ້ບັກໃຫຍ່ ບັກໃຫຍ່ໆ ເລີຍ ພີ່ ກາງກອງ.
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ มาทางพี่บ่ไปทางคน
จ้ะ เอาได้บ่ทางนั้นเนาะ
ได้แล้ว
ได้บ่
คือสิได้
ได้แล้วก็จะเอาข้างนั้น
เอามือหยิบเอา
อ๋อเห็นอีแล้วเลย น้องบางง่ายเลยตัวนั้นก็
คักเลยก็ค่อยๆค่อยๆไปค่อยไป
เห็นน้ำไม้แล้ว ได้ป่ะ
ได้แล้วมือ
คักเลย นี่ คอยเอา มือเขาถึงแล้วได้นะ
มาแล้ว
นี่อีโน่หนึ่งหาพี่เอาก่อน
<laughs>
มาลุ้นกันหน่อยนี่ พาเขาได้เฮ้ย พามาก่อนนะนี่ก็ตื่น
มาอีกฝั่งนี่ก็มา เอาหน่อใหญ่อีกก่อน มื้อนี้คือสิแม่นบ่เน้นหลายตามเบิกนี่เนาะ
ได้แต่หน่อใหญ่ๆ สองสามหน่อก็เต็มกระเป๋าแล้ว
ออกยากหน่อยนึง อยู่ในกลางกอพุ่น
ก็จะได้หน่อหนึ่ง เพาะตะพึดตะพือเลย คุณ ชุดคุมอยู่เอาเนี้ยค่ะ
ไปรวมกันเนาะ พอดีกอนี่ ได้สามหน่อใหญ่นี่เนาะ
ง่ายเลย สับไทยอุ้มเอาเลย คักเลย มีแต่หน่องามเลย มีแต่งาม งาม สุดยอดเลย อยากจะมาเลือก เห็นอีก
มีบ่ซั่นน่ะ ฮะ
นี่ ได้สามโล เดี๋ยวข้างหลังก่อน เข้าไปหายมันใส่เลยจะหอ เดี๋ยวเลย
ได้สามหน่อได้สามหน่อ สวยเลยเนาะเริ่มหิวข้าวแล้ว โอ้ หมดงาม หมดงามไต่แขนมาใส่ว่าหมดงามเลย
ขุดป่านี่แล้วเฮ้ย
นะเจ้า
โอ้ คักเลย
งาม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 หน่อย
โอ้ คักเลย โอ้ คักเลยเด้อ
งามย้อยปับๆ เนาะ พาตะหน่อนี่กะ
ตกนะ ตกนี่ก็ผู้แลต่างก่อ ผู้แลเอาก็บ่ได้เลย โอ้ย เอาก็ ลอยมือยาวๆ เข้าไป ตกนี่
รู้สึกว่าเจ้าสิมักแต่หน่อใหญ่ไปเลยเนาะ
หน่อยาวเว้ย
หน่อเนี่ย
มันก็มีหน่อน้อยให้เอาเนาะ
มื้อนี้เพิ่นเนาะ
มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะ ก็เลยเอาไป มาซ่อมเนี่ย ไปอีกไปหน่อหนึ่ง แล้วก็ตกโอ้ย นี่คือเห็นอีวะ นี่ นี่ได้เลย
งามจุดดี
ไปส่งเด้อ คักอะไร ยอดเลยหอนก็หอน
คือสิคักเลยเนาะ โอ้ คักอาลีอันนี้เดี๋ยว
สุดยอดเลย
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
ได้มันนี่เด้เนาะกูก่อน
คักเลยคักเลยตัวนั้น
สับตัวนี้ก็ ท้องปลาไหลจับไก่เนาะว่า ว่า
มือแกงนี่นะเฮ้ย ถมถมถม
ยอดเลยคักดีอันนี้นะ
อู้
ได้บันนี้หมดเด้เนาะ
งาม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 
ไปไปไป คุณเคยเห็นบ่โอ้คักดีตัวนะ อยู่ตะกลางโกเลย คักบนแล้ว สายบนทุกอย่างเลย ขึ้นละยืนเลย ถูกอ๋อที่คักเลย ทุกคนเก็บไปไกลเลย โอ้ยเอามา โอ้ยเอามา ตก โอ้ถือทางมันก็ง่ายนะเฮ้ย พอเห็นอีละพุ่นเป็นปลายพุ่น
ทางไหน
นี่ละ
ในกลางก้อนนี่บ่
ตาดีได้คอยได้ ไม่ใส่จะเห็น นี่แหละตาหากินกับส้มเลย มันมีเสาะมีหากับมีได้กิน
ถ้าบ่สมมันจักเฮ็ดน้ำหรือบ่นี่อยู่แต่ในนี่
เย็นจะได้สับไทยมาเห็นนี่ เห็นบ่สับใจออกมาเลย ไปนี่
ตัวนั้นเด้
โอ้นี่
ปู
ตาดีนะเฮ้ยตกอะ
เยอะ
คือว่าอยู่บักไกลๆนี่
นอตั้งอยู่เด้ก็แม่นหรอวะ
ไม้ชี้เจ้ามีเนาะเลย โอ้ย มีไม้ดีได้บักใหญ่นี่ยังว่าเนาะอีก <laughs> ไปจึงโน่ห้าโน่เว้ย มาเลาะทางนั้นก็ได้
กอนี่นะ หาหนอเลยกอนี่
ห้าโน่สับไข่จะฟ้าคนลูก เลาะไปซะ
หมุนต่อป่ะนะ
บนก็บ่ได้มีแล้วบนมาเบิ่งซื่อ
ออกมาไปเห็นเติมอีกเนาะ แสดงว่าก้อนนี่ได้หกหน่อพวก
โน่เลย โน่ง่ายเลย
ไปหอกท่านผู้ชม เปิดเบิ่งเฮ้ย เป่านะ
ตอนนี้เขามา
ความ
ปะเวน เดี๋ยวพอดีได้กระสอบนั่นขนาดเสิร์ฟตัวนี้เลย
บ่ล้นบ่
ล้นนั่นแหละ ทีนี้ งานไหมจ๊ะ
ผลงานของมื้อนี้ โอ้สุดยอดมีแต่หน่อใหญ่ๆท่านผู้ชม
เจอ หักเลย
มีแต่หน่อใหญ่หน่องาม
ยอดมาปะอยู่ห่มน้อยต้นโกยคักเลย
เอาเฮาได้ปะกระสอบไว้แล้วก็เอาตัวนี้ไปหาต่อ มือเบาจะบ่อยากออกเมื่อยเมื่อยอันถือมา
มันเมยเอ้ย ถืออันนี้นี่บัดจะเปนี่ไปซื้อรถอีกนี่
แดด แดดร้อนๆ โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับผลงานของเฮา ทั้งสองคนสำหรับหาหน่อไม้ไผ่ป่ามื้อนี้ก็ มันคือเก่า มาลองป่าใหม่
กับไทยเมื่อวานเต็มนี่แหละ
มาลองปลาใหม่ก็ได้คือเก่ามันคือเก่า
มัน
คลิปนี้ก็ขอขอบใจสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์ สำหรับการขอขอบใจสำหรับ FC ที่เพิ่นเบิ่งและบ่ข้ามโฆษณาให้เนาะ ขอขอบใจทุกการสนับสนุนทุกกำลังใจ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปท่านผู้ชม สำหรับ EP นี้จบไว้ส่ำนี้สักก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สบายด
สบายีดี
ไปหากล้วยกินเนาะ
ทางนี้ก็อ่องหนึ่ง ทางพุ่นก็อ่องน้อยอ่องหนึ่ง อ๋อ ไปใส่รถ